เก็บโมเมนต์คอนวันที่ผ่านมาทุกคน อืม วันนี้ไม่ได้ลงให้ทุกคนดูก็เก็บโมเมนต์น่ารักน่ารักตอนที่รับช่อกับพี่ๆ ที่ พี่เขาติดสติกเกอร์ที่หน้าอกป๊ายปายโอริโอ ทุกคนเอ็นดูอ่ะ เขาติดสติกเกอร์แล้วปายบอกว่ามันเลยวาเลนไทน์มาแล้วนะ สติกเกอร์รูปหัวใจธนดลบอกว่าลำบากคนซักอีก อืม แล้วใครซักอ่ะ เออ เขาบอกหนู อะไรหนูไปซักผ้าเขาไม่ได้นะลูก เราเป็นเพื่อนกันหรือหนูรับจ้างซักผ้าลูก คนโก้จำได้ไหมทุกคน ที่โดนจับผิดเรื่องตะกร้าผ้าเขียวนู่นนี่นั่น แล้วโดนโดนคราวก่อนที่ไปคอนของเฮียสุทิน ไปไปโอดิโอคายหมักฝรั่งแล้วเอาใส่กระเป๋ากางเกงบอกว่า เดี๋ยวก็ลืมเอาออก แล้วก็ลำบากตอนซัก เออ อะไร อุ้ยมีอีกโมเมนต์เยอะแยะ คือที่แบบ คือแบบไอ้เต้าเฟื่อนเขา เขาแนะนำเพื่อนน่ะเนาะ เออเออเออ ใช่ใช่ใช่คนโก้คงไม่ได้ซักหรอกมั้ง ฟังจากปากเขาเองเหอะ
มาเลยค่ะมาเลยค่ะมาเลยค่ะแม่มาแม่มา แม่มาแม่มาแม่มา
มันหมดว่าวันเลยท้ายนะ
มาเลยค่ะ
เนี่ยคนไปซัก เนี่ยคนไปซักอีก
ไปเราสองมา
แล้วใครซักคะ
มาเลยมาเลย
จัดการเลย
เราแยกคนไปซักแล้วใครซักตอบพี่ก่อน
หนูหนูซักเอง
หนูซักให้ใครคะลูก
คอยเพียไปแล้ว
ช่วยไปเหรอ
มาเลย
เดินเดินได้เลยของหนู พี่ให้ไปพี่
มาเลยค่ะมามามาเลยค่ะ
เลยท้ายนะ
มาเลยค่ะ
เนี่ยคนไปซัก เนี่ยคนไปซักอีก
ไปเราสองมา
แล้วใครซักคะ
มาเลยมาเลย
จัดการเลย
เราแยกคนไปซักแล้วใครซักตอบพี่ก่อน
หนูหนูซักเอง
หนูซักให้ใครคะลูก
คอยเพียไปแล้ว
ช่วยไปเหรอ
ได้กินข้าวกินกิน เอาละได้กินข้าวกินของกินข้าวกินของกิน อ่า
รักนะ
เจอกันนะคะพี่ เจอกันนะคะพี่
ถ้ามาใต้พี่จะมาหานะ เพราะว่าพี่อยู่ภูเก็ตแล้ว
อ่า
หนูใจเย็น อ่ะเอาไป
ขออนุญาตนะครับ ไม่ไม่เอา ชอบชอบ อ่ะเจอกันนะครับเจอกันนะ
ไปหมดแล้ว
อะไรนะ
พี่ปาทำไปหมด
ก็เราให้เขาอ่ะ
เขา
นะ
พี่ปาทำไปหมด
ก็เราให้เขาอ่ะ
เขา
นะ
พี่ปาทำไปหมด
ก็เราให้เขาอ่ะ
เขารูดไปเอง
มึงจะเอาอะไรบอกมา เอาอะไรบอกเลยบอกไปเลยเอาหมด
อย่าง
ล็อกคอยไว้
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อก
มาเลยค่ะ
เอาไหนไหนลองทำไหนลองทำหน้าดีๆตาหวานหวานบ้างดิ
อันนี้อันนี้ค่ะ
จ้า จ้า
วันนี้ท่านมาเฟียอะไร
แม่เอก
เอาเหรอ ง่วงนอนจังเลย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 
อะไรนะ ก็เราให้เขาอ่ะ
เดินสะดุดไปหลายรอบแล้วป่ะ
แม่คุยเดียวกัน หกโมงไม่ไปรับ ง่วงนอนจังเลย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 
อะไรนะ ก็เราให้เขาอ่ะ
เดิน